คำป่าวประกาศการรักษาเยียวยาบทที่ 10 ในพระธรรม 2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อที่ 13 บอกว่า ข้าพเจ้าเชื่อ ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงพูด ฉันขอป่าวประกาศด้วยความเชื่อว่า ฉันเป็นผู้มีชัยชนะในชีวิตนี้ ฉันขอปฏิเสธและไม่ยอมให้อำนาจแห่งความมืด หรืออำนาจวิญญาณชั่วร้ายของโลกนี้มาควบคุมหรือมีอำนาจเหนือตัวฉัน แต่ฉันจะเปลี่ยนบรรยากาศและมีอิทธิพลต่อสิ่งแวดล้อมรอบตัวของฉัน ด้วยการมีชีวิตที่ครอบครองเยี่ยงกษัตริย์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ ฉันครอบครองและมีอำนาจอยู่เหนือความเจ็บป่วยและโรคทุกโรค ฉันครอบครองและมีอำนาจอยู่เหนือเหล่าผีวิญญาณชั่วร้ายแห่งความมืด และฉันครอบครองและมีอำนาจอยู่เหนือความตาย ฉันเป็นมากกว่าผู้พิชิตในองค์พระเยซูคริสต์ ชีวิตของพระเจ้าสถิตอยู่ในตัวฉัน ดังนั้นฉันจึงไม่มีความกลัวอีกต่อไป ความสำเร็จของฉัน สุขภาพร่างกายและจิตใจของฉัน ทรัพย์สิ่งของของฉัน และชีวิตที่ยืนยาวของฉัน ล้วนได้รับการยืนยันจากพระเจ้า และเกิดขึ้นเป็นจริงสำหรับฉันแล้วทุกประการ ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน ฉันขอป่าวประกาศในพระนามของพระเยซูคริสต์ว่า ฉันเป็นผู้มีความสมบูรณ์พร้อมในองค์พระเยซูคริสต์ทุกประการ ไม่มีสิ่งใดเลยที่ขาดหายไป หรือพร่องไปจากภายในร่างกายของฉัน และจากภายในจิตใจหรือจิตวิญญาณของฉัน ทุกสิ่งที่ควรอยู่ในร่างกายของฉัน ก็ยังคงอยู่ที่นั่นอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ และไม่มีสิ่งใดที่ต้องเพิ่มใส่เข้าไป หรือเอาออกมาจากร่างกายของฉันเลย ทุกอวัยวะของร่างกายของฉันกำลังทำงานเป็นปกติดีทุกประการ ในพระนามพระเยซูคริสต์ ไตของฉันกำลังทำงานอย่างสมบูรณ์ดี กล้ามเนื้อทุกมัด และเนื้อเยื่อของทุกอวัยวะของร่างกายของฉันทั้งหมด ล้วนมีพยาธิสภาพที่สมบูรณ์แบบและดีเยี่ยม ร่างกายของฉันตอบสนองต่อพระวจนะที่มีชีวิตของพระเจ้าเท่านั้น และไม่ตอบสนองต่อความเจ็บป่วยใดๆทั้งสิ้น ฉันมีตราประทับของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของฉัน เพราะฉันเป็นผลิตภัณฑ์ที่สำเร็จรูปแล้วของพระเจ้า ฮาเลลูยา ฉันถูกสร้างขึ้นและออกแบบจากพระเจ้า โดยฝีพระหัตถ์ของพระองค์เอง ได้รับการเสกสรรปั้นแต่งเพื่อจะทำการงานที่ดีของพระองค์ และชีวิตของฉันได้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วจากพระเจ้า เพื่อจะอยู่ในชีวิตที่เป็นเลิศ ฉันได้รับการสร้างอย่างแปลกประหลาดและน่ากลัว และทุกวันพระเจ้าทรงทำให้ฉันสมบูรณ์แบบในทุกๆสิ่งที่เกี่ยวกับตัวฉัน สุขภาพร่างกายของฉันถูกทำให้สมบูรณ์แบบในพระนามพระเยซูคริสต์ ฉันรู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นลูกของพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์อำนาจที่ยิ่งใหญ่สูงสุด ฉันขอปฏิเสธและไม่ยอมรับความเจ็บป่วยทุกอย่าง ฉันขอปฏิเสธและไม่ยอมรับความยากจน และฉันขอปฏิเสธและไม่ยอมรับชีวิตที่ต่ำต้อย เพราะฉันเกิดมาจากพระเจ้า และเกิดมาเพื่อพระเจ้าองค์ผู้สูงสุดในสวรรค์ พระวิญญาณของพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ในตัวฉัน และพระองค์ทรงเป็นชีวิตของสุขภาพร่างกายฝ่ายธรรมชาติของฉัน ฉันเป็นคนพิเศษและสำคัญของพระเจ้า ฉันเป็นผลงานการทรงสร้างชิ้นเอกที่ดียอดเยี่ยม และน่ายินดีที่สุดของพระเจ้า ฉันได้รับพระพรในเมือง และฉันได้รับพระพรในทุ่งนา ผลแห่งสุขภาพร่างกายของฉัน และผลแห่งพื้นดินของฉันได้รับการอวยพรตลอดเวลา ฉันได้รับพระพรเมื่อฉันออกไป และฉันได้รับพระพรเมื่อฉันเข้ามา ฉันเป็นหัวและไม่ใช่หาง ฉันอยู่เหนือทุกเวลาและไม่อยู่ใต้ ขอบคุณองค์พระเยซูคริสต์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน